ช่วงนี้มาติดตามบรรยากาศก่อนการแข่งขัน AFF Suzuki Cup 2012 นะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณณัฐวัฒน์อิงควิธานนะครับรายงานมาจากสนามสุพัชราไสยครับ
ขอบคุณคุณเชิงชายคุณสายสวรรค์ครับบรรยากาศที่ศุภชลาศัยตอนนี้ต้องบอกว่าคึกคักเอามากๆครับวันนี้เป็นวันตัดสินแชมป์ฟุตบอลซูซูกิคัพ 2012 ไทยนั้นสกอร์ตามหลังสิงคโปร์ 1-3 ครับแต่เชื่อว่านักเตะของเราไม่หมดหวังรวมถึงแฟนบอลที่นี่ด้วยครับด้านหลังของผมก็คือน้องๆกลุ่มไทยทิมส์ก็เป็นกลุ่มหนึ่งในจำนวนหลักหมื่นคนครับที่จะส่งเสียงเชียร์ไทยในวันนี้เราไปดูบรรยากาศในช่วงเวลานี้กันครับ และนี่เป็นบรรยากาศสดๆที่ศุภชลาศัยครับด้านฝั่งประตูตะวันออกตอนนี้ก็เต็มไปด้วยแฟนบอลทีมชาติไทยแล้วครับวันนี้ทีมชาติไทยนั้นจะใส่เสื้อสีแดงลงเจอกับสิงคโปร์ซึ่งพวกเขาก็ยังมีความหวังว่าจะได้เห็นทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในวันนี้ ส่วนด้านข้างของผมในเวลานี้ครับก็คือกลุ่มน้องๆไทยทิมส์ครับพวกเขาวันนี้ก็นำบทเพลงครับมาเชียร์ทีมชาติไทยเหมือนเดิมซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพวกเขาก็เพิ่งจะได้ตั๋วเข้าชมการแข่งขันในนัดนี้เราลองไปฟังเสียงของน้องๆกลุ่มไทยทีมวันนี้พวกน้องๆนั้นจะมั่นใจไหมว่าทีมชาติไทยจะกลับมาเป็นแชมป์อาเซียนครับผมอยู่กับน้องหญิงครับหนึ่งในกลุ่มไทยทีมครับน้องหญิงครับวันนี้เป็นไงอยากจะบอกอะไรถึงพี่ๆนักฟุตบอลครับ
หนูอยากฝากถึงโค้ชวินนี่นะคะว่าเราต้องวางแผนการที่ดีค่ะ และวันนี้นะคะหนูเชื่อว่าทีมชาติไทยจะไม่ยอมให้ทีมชาติสิงคโปร์ยิงได้แม้แต่ลูกเดียวค่ะ หนูขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเลยนะคะ หนูขอแนะนำให้พี่ๆกินลอดช่องสิงคโปร์กันเยอะๆนะคะ สิงคโปร์จะได้มาอยู่ในท้องของพวกเราเพื่อเป็นการตัดไม้ข่มน้ำนั่นเองค่ะ
พูดได้ดีมากครับน้องหญิงครับกินลอดช่องสิงคโปร์เยอะครับวันนี้เรายังมีความหวังอยู่ครับเงื่อนไขของเราในวันนี้เราต้องชนะด้วยสกอร์ 2-0 หรือว่าด้วยผลต่าง 3 ประตูครับถ้าหากทีมไทยทำได้วันนี้พวกเขาจะเป็นแชมป์อาเซียนครั้งแรกในรอบ 10 ปีแล้วก็จะเป็นทีมที่ได้แชมป์อาเซียนคัพมากที่สุด 4 สมัยด้วยทีมไทยจะทำสำเร็จหรือไม่เราจะได้เห็นการฉลองยาวๆคืนนี้หรือไม่กลับมาติดตามบรรยากาศที่นี่ในช่วง3มิติช่วงนี้กลับไปที่คุณเชิงชายคุณสายสวรรค์ครับ
แหม
พูดเก่งจริงๆนะ
แนะนำดีเหลือเกินนะคะค่ะ
ครับ
ไปดูกันไหมคะสำหรับการแสดงของเด็กๆกลุ่มไทยทิมส์ที่มาเชียร์นักฟุตบอลทีมชาติไทยวันนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวจบกันที่การแสดงของน้องๆและเราทั้งหมดลาไปเลยนะคะพบกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดียว เวลาแห่งความท้าทาย ที่เรารู้ว่าไทยไม่เคยจะถอยแต่เป็นรอย สิ่งที่เราออกมา ว่า ไทยเชียร์ไทยคนไทยมาเชียร์ทีมไทยเชียร์ไทยแลนด์ทีมไทยเชียร์ไทยแลนด์ไทยเชียร์ไทยคนไทยมาเชียร์ เชียร์ไทยแลนด์ทีมไทยเชียร์ไทยแลนด์โอ้ พวกเรามาเชียร์ โอ้ มาเชียร์ไทยแลนด์ โอ้ พวกเรามาเชียร์ โอ้ มาเชียร์ไทยแลนด์ เวลาที่ เราต้องมาร่วมใจ กันได้เวลามารวมพลังของเราให้เป็นหนึ่งเดียว ช่วงเวลาแห่งความท้าทาย ที่เรารู้ว่าไทยไม่เคยจะถอยกันเป็นรอย เสียงดังออกมา ว่า ไทยเชียร์ไทยคนไทยมาเชียร์ทีมไทยเชียร์ไทยแลนด์มีความสุขเชียร์ไทยแลนด์ไทยเชียร์ไทยคนไทยมาเชียร์ทีมไทยเชียร์ไทยแลนด์มีความสุขเชียร์ไทยแลนด์โอ้ พวกเรามาเชียร์ โอ้ มาเชียร์ไทยแลนด์ โอ้ พวกเรามาเชียร์ โอ้ มาเชียร์ไทยแลนด์ พวกเรามาเชียร์ โอ้ มาเชียร์ไทยแลนด์ โอ้ พวกเรามาเชียร์ โอ้ มาเชียร์ไทยแลนด์ เวลาที่เราต้องมาร่วมใจ กันครั้ง ได้เวลามารวมพลังของเราให้เป็นหนึ่งเดียว ช่วงเวลาแห่งความท้าทาย ที่เรารู้ว่าไทยไม่เคยจะถอยกันเป็นรอย เสียงดังออกมา ว่า ไทยเชียร์ไทยคนไทยมาเชียร์ทีมไทย